สวัสดีค่ะ วันนี้เล็กจะมาทำต้มยำปลาช่อนนะคะ นี่จากหน้าตาปลาช่อนที่เหลือจาก เอาไปนึ่งทำแป๊ะซะเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็เหลือเนื้อไว้มาต้มกับหัวมันนะคะ อันดับแรกก็จะมาตำเครื่องเลยจ้ะ ก็จะใส่พริกใส่ขมิ้นลงไปนะคะ ดับกลิ่นคาว จากนั้นเราก็จะใส่หอมแดงค่ะ นี่ก็จะปรุงไปในครกเลยนะคะ ตำหยาบๆพอจ้ะ ต่อไปก็ ใส่ตะไคร้ลงไปเลยจ้า จากนั้นก็ เติมเกลือค่ะ เดี๋ยวไปปรุงในหม้อก็ได้นะคะ <coughs> แล้วแต่ใครสะดวกแบบไหน จัดไปเลย ก็จะปรุงรสไปเลยจ้ะ ใส่ผงชูรส จากนั้นก็เพิ่มมะขามเปียกไปจากความเปรี้ยว เมื่อน้ำเดือดดีแล้วนะคะ เล็กก็จะเอาตัวปลามาใส่เลยค่ะ ไฟแก๊สหมดแล้วเลย ย้ายมาไว้ที่แก๊สข้างนอกนะคะ มาดูกันก่อนนะ เสียงหม้อเดือดปุดๆเลย ว้าว ดูหน้าตาซะก่อน ปลาเราเริ่มสุกแล้ว ต่อไปก็จะชิมรสนะคะ นวดถึกปากถึกใจบ่ เป็นจะเผ็ดอีกแล้วมือนี้ ชิมก่อนจ้ะ อืม นัว อร่อย ปลายี่ห้อนี้แซ่บด้วยนี่ ใส่แกงอร่อยดี อืม ขาดความเปรี้ยว เปรี้ยวบ่แรงปานใดเดี๋ยวจะเอามะขามเปียกมาเพิ่มใส่อีก แล้วก็จะเพิ่มมะขามเปียกไปอีกนะคะ ให้ได้สมกว่านี้ ใส่ลงไปเลย ปิดฝาไว้จ้ะ เดี๋ยวสักครู่จะเอาผักมาใส่เพราะมันใกล้สุกดีแล้ว กลับมาดูอีกครั้งจ้า เดือดฟุดๆไปเลย เนี่ย สุกแล้ว เปรี้ยวตามใจชอบแล้ว เราก็จะใส่ผักลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ปิดไฟเป็นอันว่าเสร็จ ใส่ลงไปเลย มีชีหอม ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ต้นหอมนะคะที่ใส่ ถ้าอยากให้เผ็ดร้อนก็ต้องเพิ่มใบกะเพราไปอีก ปิดไฟเลยจ้ะ ผักที่ใส่ไปจะได้สีสันสวยงาม นู่น เสร็จแล้วต้มยำปลาช่อนเล็กโห หัวปลาคอแบบใหญ่อลังการ มีไส้ด้วย กำลังไข่พอดี รสชาติจัดจ้าน เผ็ดได้ใจอีกแล้วครับท่าน อ่า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ต้มยำปลาช่อนค่ะเช้านี้เหมาะกับอากาศหนาวๆ สดร้อนๆ ให้โล่งคอกันไปเลยนี่จ้า มีหัวเบลเลอร์บล่า มีไส้ปลาด้วย รสชาติกลมกล่อมถูกปากถูกใจ